ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพี่ๆคุณแม่ๆกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับของน้ำพุกับคุณแม่นะครับ น้ำอ้อยในยามเย็นนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณนะครับ6 โมงหน่อยๆนะครับ ก็คือเพิ่งอาบน้ำให้คุณแม่กับน้ำพุเสร็จนะครับ ก็คือจะให้เขาถูต้นไม้นะครับ แล้วก็เอาน้ำพุถูต้นไม้นะครับ แล้วก็เล่นดินนะครับ โอ้ยเป็นหลุมหมดแล้วน้ำพุ <laughs> เอาพอดีน้ำพุเลยพอดีน้ำพุเลย คุณแม่โอ้ยแดงหมดแล้วคุณแม่โอ้เปื้อนดินหมดเลยนะครับ ก็จำนวนเอาน้ำพุ <laughs> บ่ทันลุกโอ้ยน้ำพุชุบแป้งโอ้โหเปื้อนหมดแล้วน้ำพุเดี๋ยวโอ้ยเนี่ยเมียเดินด้วยตาเอาคุณแม่ก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับโอ้โหเปื้อนทั้งสองข้างเลยข้างนี้แห้งกว่าอีก <laughs> ก็6 โมงนะครับ6 โมงหน่อยๆนี่แหละครับตะวันก็นะครับกำลังจะเรียกว่ารับขอบฟ้าไปนั่นเองนะครับเนี่ยไปใส่น้ำพุ ปูถูต้นไม้นู่นคุณแม่ไปพูดแล้วปูมามามาเอาหญ้าหมดเอาน้ำพุว่าหญ้าหมดไปเอาหญ้าก่อนเก็บหญ้าเรามานี่เด้อผู้เก็บมาเร็วเก็บมามามาเร็วปูมามามาเร็ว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 เอามาแม่น้ำ <laughs> เอามาสองต้นเองนะไปกินน้ำแม่เลยเอาไม่ไปแล้วทีนี้โอ้ตามก้นนะครับเป็นเงาเลยคุณแม่หญ้าพอได้เนี่ยโอ้ยถอยถอยถอยเอาคุณแม่ถูก้นน้ำพุถูหัวเอาทีนี้ <laughs> น้ำพุถูคนละต้นก็ได้ <laughs> ทำไมต้องถูต้นเดียวกันล่ะคุณแม่นี่เผลอแป๊บเดียวนะครับคุณแม่ไปเอาต้นกล้วยมาแล้ว <laughs> น้ำพุก็ไปเอาหญ้าน้องวานอยู่คนเดียวด้วยนะครับก็เลยเรียกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าจะเรียกใครก่อนนะครับสรุปคุณแม่ได้ต้นกล้วยนะครับน้ำพุก็ได้หญ้า <laughs> กินเองเลยปูพอแล้ว <laughs> พ่อไม่อยู่นะเนี่ยพ่ออยู่เดี๋ยวพ่อดูเอาได้ปูพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอมาแล้วปูเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับของวันหยุดน้ำพุนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกๆเย็นนะครับแล้วก็เราจะทำแบบนี้นะครับกันทุกๆครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าวันไม่หยุดนะครับ <laughs> แล้วก็จะเรียกว่าให้เขานะครับอาบน้ำแล้วก็ถูต้นไม้ปู <laughs> มาบังแม่แล้วก็ถูต้นไม้นะครับแล้วก็เรียกว่าเล่นดินเล่นฝุ่นนะครับเพื่อความสบายตัวของเขานั่นเองนะครับปูต่อแล้วมาแล้วปูแม่ไปแล้ว นะครับ น่าจะ เรียกว่า ถูนะครับ ถูจนพอใจเขาแล้วนะครับ ก็ ไปเรียกว่าน้ำพุก็ไปขโมยหญ้านะครับ คุณแม่ก็ ถูต้นไม้นะครับ <laughs> ส่วนน้ำพุนะครับ มีหน้าที่ไปขโมยหญ้านะครับ ก็คือโอ้โห หญ้านะครับ ดูสภาพตอนที่น้ำพุมา <laughs> เนี่ยนะครับ ก็คือรอยน้ำพุดึงออกมานะครับ นู่นไปกองไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วน้องก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็กินมาตรงนี้ แล้วก็ไปกินตรงนู้นอีกโอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับวันหยุดนี้นะครับ เราก็เรียกว่า นะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เปิดร้านเนาะนะครับ ก็เลย ในช่วงเย็นๆนะครับ ก็เลยให้นะครับ คุณแม่กับน้ำพุนะครับ เรียกว่าอาบน้ำนะครับ แต่งตัวนะครับ เล่นดินเล่นฝุ่นนะครับ เพื่อ ความสบายตัวนะครับ ของคุณแม่นะครับ กับน้ำพุนั่นเอง เอาไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ผู้ถอยมาผู้ ผู้ถอย มาเร็ว มาเร็ว ฟังกันหูเรื่องอยู่ตัวเนี้ยโอ้ยฟังกันหูเรื่องอยู่ เอาคุณแม่ไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย เอาไปนู่นอีกแล้วคุณแม่ไปเอาหญ้า น้ำพุพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวพ่อมาได้เนี่ยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น้องขวัญจะได้ขอตัวลาคุณพี่ๆนะครับ คุณแม่ๆนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วน้ำพุไปป่วนหญ้ากับคุณแม่โอ้โหไปสองคนเลยทีนี้นะครับ เบาๆคุณแม่เบาๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เมื่อแล้วได้เนี่ยเมื่อแล้ว เอานะครับ ตามสบายเลยนะครับ คุณพ่อไม่อยู่แล้ว <laughs> อยู่กับน้องควานนะครับ ก็ เรียกว่านะครับสบายสบายกันอยู่แล้วนะครับ ไม่เครียดเนาะนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เกินไปคุณแม่มากินตรงนี้เลย <laughs> นะครับ